วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆครับ เป็นคดีหย่าร้างที่ดราม่าสุดๆ จากศาลฎีกาเลย ที่คำพูดเพียงไม่กี่คำเนี่ยเกือบจะทำให้ชีวิตคู่ต้องจบลง เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากคำพิพากษาฎีกาที่ สองสองสามสองทับสองห้าสามห้า กันครับ และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย ว่าไอ้คำพูดที่มันหลุดออกมาตอนที่เราโกรธโกรธกันเนี่ย มันใช้เป็นเหตุผลฟ้องหย่าได้จริง ๆ เหรอ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้ ก็จะเริ่มจากคำฟ้องของฝั่งสามีก่อนเลย มาดูกันว่าเรื่องราวมันเริ่มขึ้นได้ยังไง เรื่องนี้มันเริ่มมาจากฝั่งสามีครับ เขาเป็นนายทหารเรือยศเรือเอก ซึ่งเขาเนี่ยได้ยื่นฟ้องหย่าภรรยาตัวเอง โดยให้เหตุผลหลักๆ ไว้ สอง ข้อด้วยกัน เหตุผลที่ฝั่งสามีใช้ฟ้องหย่านะครับ ถ้าฟังดูเผินๆก็คือเรียบง่ายมากเลยนะ ข้อแรกคือเขาอ้างว่าภรรยาทิ้งไป ทิ้งไปเกินปีหนึ่งแล้วด้วย โดยไม่มีเหตุผล ส่วนข้อ สอง ก็คือภรรยาเนี่ยไปพูดจาดูหมิ่นเขากับพ่อแม่เขาแบบรุนแรงมากๆ ซึ่งถ้าว่ากันตามกฎหมายแล้วเนี่ยแค่ สอง ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ฟ้องหย่าได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันที่คำพูดที่เป็นประเด็นกันบ้างครับ นี่คือคำพูดที่ฝ่ายสามียกมาเป็นหลักฐานเลยนะ ว่าภรรยาดูหมิ่นเขาอย่างร้ายแรง ซึ่งคำพูดนี้ภรรยาไปพูดกับพลทหารรับใช้ของสามี แต่ว่าอย่างที่เขาว่ากันแหละครับ เหรียญมันมีสองด้านเสมอ ทีนี้เรามาฟังเรื่องราวจากมุมของภรรยากันบ้างดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าพอได้ฟังแล้วเนี่ย ภาพของคดีเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเรื่องราวมันขัดแย้งกันอย่างชัดเจนมาก ฝ่ายภรรยาซึ่งมีอาชีพเป็นครูนะครับ เขาโต้แย้งกลับมาเลยว่า ไม่ใช่เลย การกระทำของสามีต่างหากที่เป็นต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ทุกอย่างมันพังลงมา คือข้อโต้แย้งทั้งหมดของฝั่งภรรยาเนี่ยมันตั้งอยู่บนประเด็นเดียวเลยครับ ประเด็นหลักเลยนะ ก็คือสามีนอกใจ เขาไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณสมคิด พอเรื่องราวของทั้งสองฝ่ายมันหนังคนละม้วนกันขนาดนี้ คดีนี้ก็เลยต้องเดินทางไปบนเส้นทางที่ยาวไกลเลยครับ ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งผลลัพธ์นี่คาดเดาได้ไม่ได้เลยจริง ๆ จะเห็นว่าเส้นทางคดีเนี่ยมันพลิกไปพลิกมาสุดๆเลยนะครับ คือศาลชั้นต้นตัดสินอย่างหนึ่ง พอไปศาลอุทธรณ์นี้กลับคำพิพากษาเลยตัดสินตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง โอ้โห มันก็เลยทำให้ต้องมาลุ้นกันต่อที่ศาลฎีกาครับว่าบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ไอ้ที่ศาลชั้นต้นเขายกฟ้องฝั่งภรรยาเนี่ยนะครับ มันมีจุดสำคัญอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเขาให้เหตุผลทางเทคนิคเรื่องอายุความ ว่าภรรยาเนี่ยฟ้องช้าเกินไป ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ฝั่งสามีดูเหมือนจะกุมความได้เปรียบไปก่อนเลยในตอนแรก และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ นั่นก็คือคำตัดสินสุดท้ายจากศาลสูงสุดของไทย หรือศาลฎีกานั่นเอง ผลก็คือ หลังจากที่พิจารณาหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับศาลฎีกาตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์เลยครับ นั่นก็คือให้ฝ่ายภรรยาเป็นฝ่ายชนะคดีไปแบบสมบูรณ์เลย ทีนี้เรามาดูเหตุผลของศาลฎีกากันบ้างนะครับ คือศาลเนี่ยเขาค่อยๆ หักล้างข้อกล่าวหาของฝั่งสามีไปทีละข้อเลย โดยไม่ได้มองแค่เรื่องที่เกิดขึ้นผิวเผินนะครับ แต่มองลึกลงไปถึงที่มาที่ไป ถึงสาเหตุที่แท้จริงของแต่ละเรื่องเลย และนี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงเลยครับ เป็นหมัดเด็ดเลยก็ว่าได้ คือศาลท่านฉลาดมากครับ ท่านใช้วิธีการคำนวณไทม์ไลน์การตั้งท้องของผู้หญิงอีกคน ซึ่งพอคำนวณดูแล้วเนี่ย มันก็อนุมานได้อย่างมีเหตุผลเลยว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นอกใจเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นมานานแล้วแน่ ๆ การตีความกฎหมายในประเด็นนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันคือตัวเปลี่ยนเกมของคดีนี้เลย เพราะมันทำให้การฟ้องแย้งของภรรยาเนี่ยยังไม่หมดอายุความครับ ถึงแม้ว่ามันจะเลยหนึ่งปีมาแล้วก็ตาม และแน่นอนครับ เมื่อเป็นฝ่ายผิดแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือศาลสั่งให้สามีต้องจ่ายค่าทดแทนให้กับภรรยาเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทครับ เพื่อเป็นการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ซึ่งเงิน หนึ่งแสน บาทนี้นะครับศาลไม่ได้มองแค่เรื่องความเสียใจหรือความเจ็บปวดทางจิตใจอย่างเดียวนะ แต่ยังมองไปถึงเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศทางสังคมของภรรยาด้วย เพราะอย่าลืมว่าเธอมีตำแหน่งเป็นถึงข้าราชการครู โอเค ทีนี้เรามาดูกันในภาพที่ใหญ่ขึ้นบ้าง ว่าทำไมคดีนี้ที่มันผ่านมาตั้งหลายสิบปีแล้วเนี่ย ถึงยังคงมีความสำคัญอยู่ มันได้สร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายที่แข็งแกร่งอะไรไว้บ้าง ที่ยังคงใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่คดีนี้ได้วางเอาไว้เป็นบรรทัดฐานเลยนะครับ จะมีอยู่สองเรื่องใหญ่ ๆ เลยในกฎหมายครอบครัวของไทย สุดท้ายแล้วนะครับคำตัดสินในคดีนี้มันสะท้อนให้เราเห็นเลยว่า กฎหมายไทยเนี่ยมีความละเอียดอ่อนนะครับ คือให้คุณค่ากับความเป็นธรรม แล้วก็บริบทของเรื่องราวทั้งหมด มากกว่าที่จะยึดติดกับตัวบทกฎหมายแบบเป๊ะๆหรือเรื่องทางเทคนิคอย่างเดียว ก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะครับที่ทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อว่า ในเรื่องของหัวใจที่สุดท้ายแล้วเนี่ยกฎหมายมองเห็นอะไร และจะสร้างความยุติธรรมให้กับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของคนเราได้อย่างไร